เรามากินข้าวที่ร้านอร่อยนะคะ วันนี้ผ้าไหมพา
ร้านป้าน้อย
น้องผ้าไหมพาชิมนะคะ
ร้านป้าน้อย
เอาอ่านได้แล้ว น้องผ้าไหมพาชิมนะคะ พามากิน กะเพราหรรษาหมูแดดเดียวนะคะ ตรงตลาดบ้านกอกนะคะ ร้านใหม่ค่ะ ร้านนี้จะมีเป็นพวก
นี่นะนี่
อ๋อ ร้านนี้จะมีพวกหมูแดดเดียวแล้วก็เนื้อแดดเดียวด้วยค่ะ นี่นะคะ หมูแดดเดียวแล้วก็เนื้อแดดเดียวค่ะ ร้อนๆเลยร้านนี้กะเพราก็ไม่แพงนะคะ อร่อย แล้วน้องผ้าไหมก็ ติดใจไส้หมูร้านนี้นะคะ ก็จะเป็น คอหมูย่างค่ะ เตาถ่านนะคะ น้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ น้องผ้าไหมจะชอบทานไส้นะคะ ร้านนี้เลยจ้ะ อร่อยมากค่ะ ตอนนี้รอคิวอยู่นะคะ ไส้หมูย่างเขาใช้เตาถ่านแล้วมันจะกรอบแล้วก็อร่อยค่ะ
นะคะ ค่ะ ดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลูกสาวติดใจแต่ไม่ค่อยได้มีเวลามาพี่
อ๋อค่ะ
ตรงนี้ตลาดบ้านกอกนะคะ ใช่ไหมเอ๊ะ
ค่ะ
ตลาดบ้านกอก ตลาดบ้านกอกนะคะ เลยมาหน่อยค่ะ ก็จะเป็นร้านของพี่เขาอะค่ะ ชื่อพี่อะไรนะคะ
คุณปรีชาค่ะ
ค่ะ พี่ปรีชาเหรอ พงปี
ปรีชาตุ้มวลีค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ
ค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำไป
เข้าที่ไหนนะ มีห้องน้ำไหม
เนี่ยตรงนี้ก็มีไป
ตรงนี้ก็มีค่ะห้องน้ำ
นี่รถมานะคะ ไปทางนู้นนะ รถนะ รถเยอะ มานี่เร็ว ของพี่เขาจะเริ่มตั้งแต่ 40 ขึ้นไปนะคะ ไส้หมูของพี่เขาหมักอร่อยนะคะ เครื่องเทศแน่นๆเลยจ้ะ หอมเครื่องเทศ น้ำจิ้มแจ่วเขาบอกว่าอร่อยมากค่ะ จะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ เพราะว่าพี่ของพี่เขาจะใส่มะขามเปียกด้วยค่ะ แล้วก็จะไม่ได้ใช้แบบ เหมือนทั่วไปที่เอาข้าวคั่วหรือพริกป่นอะไรนะคะ ของพี่เขาจะเป็น เคี่ยวด้วยค่ะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ ไส้หมูกรอบๆหมักหอมๆนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ของเราจะชอบกรอบๆนะคะ นี่ของพี่เขา กินมากก็ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะอ้วนค่ะ แต่ว่า มันอร่อยอะค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ข้าวปุ้นพาชิมนะคะ จ้า